ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เคยเป็นสีดำสนิท ประดับด้วยดวงดาวระยิบระยับกำลังถูกแต่งแต้มด้วยสีแดงประหลาด คุณเคยสังเกตหรือไม่ แสงสีแดงเรืองรองที่ปรากฏเหนือขอบฟ้าในบางค่ำคืน แสงที่ดูเหมือนจะเต้นระบำอย่างเงียบงัน แสงที่ชวนให้ฉงนสนเท่ว่ามันคืออะไรกันแน่ มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงาม หรือสัญญาณเตือนภัยจากฟากฟ้า มันคือรังสีจากต่างดาว หรือเพียงแค่ภาพลวงตาที่เกิดจากสภาพอากาศ ปริศนาแสงสีแดงนี้ดึงดูดความสนใจของนักวิทยาศาสตร์ และผู้คนทั่วไปมานานนับศตวรรษ และในวันนี้เราจะร่วมกันไขความลับเบื้องหลังปรากฏการณ์ Red Glow แสงสีแดงปริศนาเหนือโลก เพื่อทำความเข้าใจว่ามันคืออะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร และสำคัญที่สุดคือ มันเป็นอันตรายต่อเราหรือไม่ เพื่อที่จะเข้าใจปรากฏการณ์แสงสีแดง เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศของโลกเสียก่อน โลกของเราถูกห่อหุ้มด้วยชั้นบรรยากาศที่ประกอบด้วยก๊าซหลายชนิด โดยก๊าซที่มีมากที่สุดคือไนโตรเจน รองลงมาคือออกซิเจน นอกจากนี้ยังมีก๊าซอื่น ๆ อีกเล็กน้อย เช่น อาร์กอน คาร์บอนไดออกไซด์ และก๊าซมีเทน ชั้นบรรยากาศนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ก๊าซ แต่ยังมีอนุภาคอื่น ๆ เช่น ฝุ่นละออง ละอองเกสร และหยดน้ำเล็ก ๆ อนุภาคเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการเกิดปรากฏการณ์ทางแสงต่าง ๆ ที่เราเห็นบนโลก เช่น รุ้งกินน้ำ และแน่นอน รวมถึงแสงสีแดงที่เรากำลังจะพูดถึงกัน ชั้นบรรยากาศของโลกไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด แต่ถูกแบ่งออกเป็นชั้น ๆ ตามอุณหภูมิและความสูงจากพื้นผิวโลก ชั้นที่ใกล้กับพื้นผิวโลกมากที่สุดคือชั้นโทรโพสเฟียร์ ซึ่งเป็นชั้นที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ และเป็นชั้นที่เกิดปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศต่างๆ เช่น เมฆ ฝน และลม เหนือชั้นโทรโพสเฟียร์ขึ้นไปคือชั้นสตราโทสเฟียร์ ซึ่งเป็นชั้นที่มีก๊าซโอโซน O3 ในปริมาณมาก ก๊าซโอโซนนี้มีหน้าที่สำคัญในการดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลต UV จากดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นรังสีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต เหนือชั้นสตราโทสเฟียร์ขึ้นไปคือชั้นมีโซสเฟียร์ ซึ่งเป็นชั้นที่อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วตามความสูง และเหนือชั้นมีโซสเฟียร์ขึ้นไป คือชั้นเทอร์โมสเฟียร์ ซึ่งเป็นชั้นที่อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็วตามความสูง เนื่องจากการดูดกลืนรังสีเอ็กซ์เรย์และรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ และสุดท้ายคือชั้นเอ็กโซสเฟียร์ ซึ่งเป็นชั้นที่อยู่เหนือสุด และเป็นชั้นที่บรรยากาศบางๆมาก จนค่อยๆ กลืนหายไปในอวกาศ ปรากฏการณ์แสงสีแดงที่เรากำลังพูดถึงนี้ ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในชั้นมีโซสเฟียร์และชั้นเทอร์โมสเฟียร์ ซึ่งเป็นชั้นที่อยู่สูงจากพื้นผิวโลกมาก แหล่งกำเนิดของแสงสีแดงนี้มีความซับซ้อน และเกี่ยวข้องกับกระบวนการหลายอย่าง หนึ่งในกระบวนการที่สำคัญที่สุดคือ การเรืองแสงของอากาศ การเรืองแสงของอากาศเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออะตอมและโมเลกุลในชั้นบรรยากาศสูง ได้รับพลังงานจากแหล่งต่างๆ เช่น รังสีจากดวงอาทิตย์ อนุภาคมีประจุจากลมสุริยะ และการชนกันของอนุภาค เมื่ออะตอมและโมเลกุลเหล่านี้ได้รับพลังงาน พวกมันจะอยู่ในสถานะกระตุ้น Excited state ซึ่งเป็นสถานะที่ไม่เสถียร เมื่อพวกมันกลับสู่สถานะพื้น ground state ซึ่งเป็นสถานะที่เสถียร พวกมันจะปลดปล่อยพลังงานส่วนเกินออกมาในรูปของแสง แสงที่ปล่อยออกมาจากการเรืองแสงของอากาศมีหลายสี ขึ้นอยู่กับชนิดของอะตอมหรือโมเลกุลที่ปลดปล่อยพลังงาน อะตอมของออกซิเจน O เป็นตัวการสำคัญในการปล่อยแสงสีแดงในชั้นบรรยากาศสูง เมื่ออะตอมของออกซิเจนได้รับพลังงาน พวกมันจะสามารถปลดปล่อยแสงสีแดงที่มีความยาวคลื่นประมาณ 630 นาโนเมตร ซึ่งเป็นแสงที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แสงสีแดงนี้มักจะปรากฏเป็นแถบเรืองแสงสีแดงจางๆ เหนือขอบฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่มีกิจกรรมของแสงเหนือแสงใต้ นอกจากอะตอมของออกซิเจนแล้ว ไนโตรเจน N ก็สามารถปล่อยแสงสีแดงได้เช่นกัน แต่แสงสีแดงที่ปล่อยออกมาจากไนโตรเจน มักจะมีสีแดงเข้มกว่า และมีความยาวคลื่นที่แตกต่างกันเล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีโมเลกุลอื่นๆ เช่นไฮดรอกซิล OH ที่สามารถปล่อยแสงในบริเวณใกล้เคียงกับแสงสีแดงได้ แต่แสงที่ปล่อยออกมาจากโมเลกุลเหล่านี้ มักจะมีความเข้มน้อยกว่า และมีบทบาทน้อยกว่าในการเกิดปรากฏการณ์แสงสีแดงที่เราเห็น การเรืองแสงของอากาศไม่ใช่สาเหตุเดียวที่ทำให้เกิดแสงสีแดงในชั้นบรรยากาศสูง ปรากฏการณ์อื่นๆ เช่น Sprite และ Elves ก็สามารถทำให้เกิดแสงสีแดงได้เช่นกัน Sprite เป็นปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเหนือเมฆพายุฝนฟ้าคะนองขนาดใหญ่ Sprite มีลักษณะเป็นแสงวาบสีแดงขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่มิลลิวินาที Sprite มักจะปรากฏเป็นกลุ่มของแสงที่คล้ายกับแมงกระพรุนหรือแครอทกลับหัว Elves เป็นปรากฏการณ์ที่คล้ายกับ Sprite
แต่มีขนาดใหญ่กว่า และมีลักษณะเป็นวงแหวนแสงสีแดงขนาดใหญ่ ที่แผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว เอลฟ์เกิดจากการที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากการฟ้าผ่าไปกระตุ้นโมเลกุลในชั้นบรรยากาศสูง ปรากฏการณ์สไปร์และเอลฟ์เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก และมักจะมองเห็นได้ยาก เนื่องจากมันเกิดขึ้นในเวลาที่สั้นมาก และมักจะถูกบดบังด้วยเมฆ อย่างไรก็ตาม การศึกษาปรากฏการณ์เหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการทำความเข้าใจกระบวนการทางไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศ และการสื่อสารระหว่างชั้นบรรยากาศต่างๆ เพื่อที่จะเข้าใจปรากฏการณ์แสงสีแดงให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองและการสังเกตมากมาย ตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าสเปกโตรมิเตอร์ สเปกโตรมิเตอร์ เพื่อวัดความยาวคลื่นของแสงที่ปล่อยออกมาจากชั้นบรรยากาศสูง สเปกโตรมิเตอร์สามารถแยกแสงออกเป็นสเปกตรัมของสีต่างๆ ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถระบุชนิดของอะตอม และโมเลกุลที่ปล่อยแสงออกมาได้ การวัดสเปกตรัมของแสงยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถประมาณอุณหภูมิและความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศได้อีกด้วย นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังได้ใช้ดาวเทียมและบอลลูน เพื่อทำการวัดโดยตรงในชั้นบรรยากาศสูง ดาวเทียมสามารถติดตั้งเครื่องมือต่างๆ เช่นกล้องถ่ายภาพ สเปกโตรมิเตอร์ และเครื่องวัดอนุภาคมีประจุ เพื่อทำการวัดในบริเวณที่อยู่เหนือพื้นผิวโลกมาก บอลลูนสามารถนำเครื่องมือขึ้นไปในชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์และมีโซสเฟียร์ ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่สูงเกินกว่าที่จะเข้าถึงได้โดยเครื่องบิน แต่ต่ำเกินไปสำหรับดาวเทียม การวัดที่ได้จากดาวเทียมและบอลลูน ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมี และสมบัติทางกายภาพของชั้นบรรยากาศได้อย่างละเอียด การสังเกตปรากฏการณ์แสงสีแดงไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะนักวิทยาศาสตร์เท่านั้น นักดาราศาสตร์สมัครเล่น และผู้ที่สนใจทั่วไป ก็สามารถมีส่วนร่วมในการสังเกต และรายงานปรากฏการณ์นี้ได้เช่นกัน การถ่ายภาพแสงสีแดงเป็นงานอดิเรกที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากกล้องดิจิทัลสมัยใหม่ มีความไวแสงสูง และสามารถถ่ายภาพปรากฏการณ์แสงจางๆ ได้ การแบ่งปันภาพถ่ายและข้อมูลการสังเกตบนอินเทอร์เน็ต ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถรวบรวมข้อมูลจากทั่วโลก และทำการวิเคราะห์ได้อย่างครบถ้วนมากยิ่งขึ้น วิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์แสงสีแดง ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการศึกษาในห้องปฏิบัติการ หรือการสังเกตด้วยเครื่องมือที่ซับซ้อนเท่านั้น แต่ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอีกด้วย ตัวอย่างเช่น การทำความเข้าใจกระบวนการที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศสูง มีความสำคัญต่อการพยากรณ์อากาศอวกาศ สภาพอากาศอวกาศ หมายถึงสภาพของสภาพแวดล้อมในอวกาศ ที่อาจส่งผลกระทบต่อเทคโนโลยี และโครงสร้างพื้นฐานบนโลก เช่น ดาวเทียม ระบบสื่อสาร และระบบไฟฟ้า พายุสุริยะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อดวงอาทิตย์ปลดปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลออกมาในรูปของรังสีและอนุภาคมีประจุ พายุสุริยะสามารถรบกวนสนามแม่เหล็กโลก และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศสูง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการทำงานของดาวเทียม และระบบสื่อสาร การทำความเข้าใจปรากฏการณ์แสงสีแดง และการเรืองแสงของอากาศ ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถตรวจสอบและพยากรณ์พายุสุริยะได้แม่นยำยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถเตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้การศึกษาปรากฏการณ์แสงสีแดงยังมีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก ชั้นบรรยากาศสูงมีบทบาทสำคัญในการควบคุมอุณหภูมิของโลก และการกระจายพลังงาน การเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางเคมี และความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศสูง อาจส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศโลกในระยะยาว การศึกษาปรากฏการณ์แสงสีแดง ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศสูง และประเมินผลกระทบที่อาจมีต่อสภาพภูมิอากาศโลกได้ ในอนาคต การศึกษาปรากฏการณ์แสงสีแดง ยังมีแนวโน้มจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น กล้องโทรทัศน์อวกาศรุ่นใหม่ และเครื่องมือวัดความละเอียดสูง จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถสังเกตและวัดปรากฏการณ์แสงสีแดงได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น การพัฒนาแบบจำลองคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อน จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถจำลองกระบวนการที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศสูง และทำนายพฤติกรรมของปรากฏการณ์แสงสีแดงได้แม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้การร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกมีความสำคัญอย่างยิ่ง การแบ่งปันข้อมูล และการประสานงานการวิจัย จะช่วยให้เราสามารถรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่ง และทำการวิเคราะห์ได้อย่างครบถ้วนมากยิ่งขึ้น
การสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาในด้านวิทยาศาสตร์บรรยากาศ และวิทยาศาสตร์อวกาศ เป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้เราสามารถไขความลับของปรากฏการณ์แสงสีแดง และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ และที่สำคัญที่สุดคือ การสร้างความตระหนักและความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์แสงสีแดง ให้กับประชาชนทั่วไปเป็นสิ่งสำคัญ การส่งเสริมการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย จะช่วยให้เยาวชนรุ่นใหม่ มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่อยู่รอบตัวพวกเขา การจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้และนิทรรศการวิทยาศาสตร์ จะช่วยให้ประชาชนทั่วไป สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์แสงสีแดง และวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังมันได้อย่างสนุกสนานและเข้าถึงได้ง่าย ท้ายที่สุดนี้ ปริศนา Red Glow แสงสีแดงปริศนาเหนือโลก ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความซับซ้อน และความสวยงามของธรรมชาติ และความสำคัญของการศึกษา และการสำรวจเพื่อทำความเข้าใจโลกที่เราอาศัยอยู่ การทำความเข้าใจปรากฏการณ์แสงสีแดง อาจได้ไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราโดยตรงในทันที แต่ความรู้ที่เราได้รับจากการศึกษาปรากฏการณ์นี้ จะช่วยให้เราเข้าใจโลกและจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความรู้และความเข้าใจเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ และการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนที่มนุษยชาติกำลังเผชิญอยู่ ดังนั้น ในครั้งต่อไปที่คุณเห็นแสงสีแดงเรืองรองบนท้องฟ้ายามค่ำคืน อย่าเพียงแค่มองข้ามมันไป ลองหยุดและสังเกตมันอย่างตั้งใจ ลองนึกถึงวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นั้น และลองจินตนาการถึงความลึกลับ และความน่าทึ่งของจักรวาลที่อยู่เหนือหัวคุณ เพราะบางทีแสงสีแดงที่คุณเห็นนั้น อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ก็เป็นได้